ยินดีต้อนรับสู่ Crown Gear ช่องที่มอบรีวิวเชิงลึกเกี่ยวกับเครื่องจักรทางทหารที่ทรงพลัง สิ่งมหัศจรรย์แห่งการบิน และรายละเอียดของอากาศยานในตำนานอย่างครบถ้วน สำหรับวันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่ไม่เพียงแต่สร้างชื่อเสียงไว้ในประวัติศาสตร์ แต่ยังคงมีบทบาทสำคัญในการป้องกันน่านฟ้าในยุคปัจจุบัน นี่คือรีวิวปี สองพันยี่สิบหก ของ General Dynamics เอฟ สิบหก เอ B Block สิบห้า ADF OCU รุ่นที่พัฒนาแล้วของตระกูล เอฟ สิบหก Fighting Falcon อันทรงเกียรติ เอฟ สิบหก เอ B Block สิบห้า ADF OCU เป็นเวอร์ชั่นพิเศษที่ออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับภารกิจป้องกันทางอากาศ โดยคำว่า เอ ดี เอฟ หมายถึง Air Defense Fighter และ โอ ซี ยู หมายถึง Operational Capability Upgrade ซึ่งทั้งสองอย่างนี้รวมกันทำให้เครื่องบินรุ่นนี้มีประสิทธิภาพสูงในการสกัดกั้นและปฏิบัติภารกิจต่อสู้ทางอากาศ แม้ว่าโครงสร้างหลักจะยังคงอิงจาก เอฟ สิบหก ดั้งเดิมแต่การอัปเกรดในรุ่น Block สิบห้า ได้นำความทันสมัยเข้ามาในระบบอิเล็กทรอนิกส์ ระบบนำวิถีและความยืดหยุ่นในการปฏิบัติภารกิจทำให้ในช่วงปี สองพันยี่สิบ หลายประเทศยังคงเลือกใช้งานเครื่องบินรุ่นนี้เพราะประสิทธิภาพคุ้มค่ากับต้นทุน สิ่งหนึ่งที่สังเกตได้ชัดในรุ่น Block สิบห้า ADF OCU คือการปรับแต่งโครงสร้างเพื่อรองรับการติดตั้งระบบเรดาร์และอุปกรณ์ใหม่ เช่นเรดาร์แอน เอ พี จี หกสิบหก ซึ่งเป็นเรดาร์แบบมัลติโหมดที่สามารถติดตามเป้าหมายทางอากาศได้อย่างแม่นยำและให้ข้อมูลสถานการณ์รอบตัวได้ดียิ่งขึ้น ระบบ ไอ เอฟ เอฟ หรือระบบระบุตัวตนอากาศยานก็ได้รับการอัปเกรดให้รองรับการใช้งานร่วมกับพันธมิตร เอ็น เอ ที โอ ได้อีกด้วยซึ่งมีความสำคัญอย่างมากในภารกิจผสานกำลัง ในด้านการออกแบบภายนอก เอฟ สิบหก ยังคงรูปลักษณ์ที่เพรียวลมซึ่งมีชื่อเสียงในด้านความคล่องตัว โครงสร้างของบล็อก สิบห้า ได้ปรับปรุงในส่วนของแผ่นหางแนวนอนให้ใหญ่ขึ้นเพื่อเพิ่มความเสถียรในการบินและทำให้การเลี้ยวที่ความเร็วสูงเป็นไปได้อย่างแม่นยำมากยิ่งขึ้น การพัฒนาเหล่านี้ยังส่งผลให้ประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้น และเพิ่มระยะปฏิบัติการโดยไม่ลดทอนความสามารถในการต่อสู้ เครื่องยนต์ที่ติดตั้งในรุ่นนี้คือ Pratt and Whitney เอฟ หนึ่งศูนย์ศูนย์ พี ดับเบิลยู สองศูนย์ศูนย์ หรือ พี ดับเบิลยู สองร้อยยี่สิบ ซึ่งให้แรงขับสูงถึง สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ปอนด์ช่วยให้เครื่องบินทะยานขึ้นอย่างรวดเร็ว และบินด้วยความเร็วเหนือเสียงได้อย่างมั่นใจ เครื่องยนต์รุ่นนี้ยังมีชื่อเสียงในด้านความน่าเชื่อถือและง่ายต่อการบำรุงรักษา ทำให้ได้รับความไว้วางใจจากทั้งนักบินและช่างภาคพื้นดิน ความสามารถในการรบของรุ่นนี้ถูกยกระดับเพิ่มเติมด้วยแพ็กเกจ Operational Capability Upgrade ซึ่งรวมถึงการติดตั้งระบบดิจิทัลแบบ Data Bus คอมพิวเตอร์ควบคุมภารกิจรุ่นใหม่ และการรองรับอาวุธสมัยใหม่ที่หลากหลาย เช่นขีปนาวุธ เอ็ม เจ็ด Sparrow เอ็ม เก้า Sidewinder และ เอ ไอ เอ็ม หนึ่งร้อยยี่สิบ เอ เอ็ม อาร์ เอ เอ เอ็ม ทำให้สามารถปฏิบัติภารกิจต่อสู้ทางอากาศได้หลากหลาย และยังสามารถใช้ระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์หรือ จี พี เอส ในภารกิจโจมตีภาคพื้นได้ในบางกรณี ภายในห้องนักบินได้รับการปรับปรุงให้ทันสมัยด้วย Head-Up Display และหน้าจอแสดงผลแบบมัลติฟังก์ชันที่แสดงข้อมูลเรดาร์สถานะอาวุธและระบบนำทางได้อย่างครบถ้วนระบบ HOTAS หรือ Hand on Throttle and Stick ช่วยให้นักบินควบคุมระบบทั้งหมดได้โดยไม่ต้องละมือจากคันบังคับ ทำให้เพิ่มความปลอดภัยและประสิทธิภาพในการบินรบ ห้องนักบินยังรองรับแว่นมองกลางคืน และมีระบบควบคุมสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมสำหรับทุกสภาพอากาศ คุณสมบัติสำคัญอีกอย่างของ Block สิบห้า ADF OCU คือความยืดหยุ่นในการปรับแต่งสำหรับภารกิจที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นการลาดตระเวนทางอากาศ การฝึกนักบินการป้องกันน่านฟ้า หรือแม้แต่การโจมตีเบาหลายประเทศ เช่น สหรัฐอเมริกา อิตาลี และไทยได้เลือกใช้รุ่นนี้เพราะประสิทธิภาพดี ค่าบำรุงรักษาต่ำและสามารถอัปเกรดเพิ่มเติมได้ตลอดเวลา รีวิวปี สองพันยี่สิบหก ของ General Dynamics เอฟ สิบหก เอ บี Block สิบห้า ADF OCU แสดงให้เห็นว่าเครื่องบินรุ่นนี้ยังคงมีศักยภาพสูง แม้จะมีอากาศยานรุ่นที่ ห้า เข้ามาแทนที่ในหลายประเทศ แต่มันยังคงเป็นนักสู้ที่ไว้วางใจได้ในภารกิจจริง และเป็นตัวอย่างขององค์การออกแบบที่ล้ำสมัย และสามารถปรับตัวให้เข้ากับโลกที่เปลี่ยนแปลงได้เสมอ ถ้าคุณชื่นชอบเนื้อหาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์การบิน วิศวกรรมหรือเรื่องราวของเครื่องบินที่ยังคงครองท้องฟ้าได้อย่างสง่างาม Crown Gear คือช่องที่คุณไม่ควรพลาดอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมเนื้อหาน่าสนใจแบบนี้ได้อีกในอนาคต ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับเรื่องราวของปีกเหล็กจากทั่วทุกมุมโลกที่ Crown Gear